ปีงบประมาณ 2567 นายอาทร ชัยยันต์ สหกรณ์จังหวัดนครราชสีมา ได้ดำเนินการขับเคลื่อนโครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน เพื่อพัฒนาและปรับปรุงสภาพแวดล้อมของสำนักงาน ให้เอื้อต่อการทำงาน เกิดความสะดวก ซึ่งจะนำไปสู่การมีสมดุลที่ดีระหว่างสุขภาพและคุณภาพชีวิตที่ดีของบุคลากรในหน่วยงาน ภายใต้หลัก 4 ประการคือ สะอาด ปลอดภัย สิ่งแวดล้อมดี และมีสุขนิสัย สำนักงานสหกรณ์จังหวัดนครราชสีมา ได้ประกาศนโยบายการพัฒนาและปรับปรุงสภาพแวดล้อมของการทำงาน แต่งตั้งคณะทำงาน กำหนดเป้าหมาย แผนการดำเนินกิจกรรม และแจ้งให้บุคลากรในหน่วยงานได้ทราบ เพื่อให้ทุกคนมีส่วนร่วมในกิจกรรม ผ่านการประชุมผู้บริหาร ประชุมประจำเดือน การปิดประกาศ และแจ้งเวียนในหน่วยงาน การปรับปรุงสภาพแวดล้อมภายในหน่วยงาน เพื่อให้เอื้อต่อการมีสมดุลที่ดีระหว่างสุขภาพและการทำงาน ได้ดำเนินการตามเกณฑ์ดังนี้ ความสะอาด เพื่อให้สถานที่ทำงานสะอาด เรียบร้อย เกิดประสิทธิภาพในการทำงาน มีบรรยากาศที่ดี ได้ดำเนินกิจกรรม Big Cleaning Day และนำกิจกรรม 5 ส มาใช้ในการดำเนินการ เพื่อปรับปรุงสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกอาคาร ความปลอดภัย เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน สำนักงานได้จัดทำแผนป้องกันและระงับอัคคีภัย แผนอพยพหนีไฟ พร้อมทั้งติดตั้งถังดับเพลิงภายนอกอาคาร สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนและสะดวกในการนำมาใช้หากเกิดเหตุ จัดอบรมและสาธิตการใช้อุปกรณ์ระงับอัคคีภัยและการปฏิบัติหากเผชิญเหตุไฟไหม้ ให้แก่บุคลากร ไฟฟ้าและอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้ามีสภาพพร้อมใช้งานและปลอดภัย มีป้ายกำหนดเวลาเปิดปิดเครื่องปรับอากาศ พร้อมป้ายปิดไฟเมื่อเลิกใช้งาน เป็นไปตามมาตรการประหยัดพลังงาน มีหมายเลขกำกับหรือสัญลักษณ์แสดงเพื่อกำกับการเปิดปิดสวิตช์ได้อย่างถูกต้อง กำหนดจุดจอดรถยนต์ราชการพร้อมป้ายแสดงหมายเลขทะเบียน จุดจอดรถยนต์ รถจักรยานยนต์สำหรับเจ้าหน้าที่และผู้มาติดต่อ สิ่งแวดล้อมดี ดูแลบริเวณภายในและภายนอกอาคารให้มีความสะอาด ปลอดภัย สวยงาม ภายในอาคารอุปกรณ์ไฟฟ้ามีสภาพพร้อมใช้งานและมีแสงสว่างเพียงพอ อาคารสำนักงานมีหน้าต่างโดยรอบ ช่วยให้มีการระบายอากาศที่ดี มีการแสดงป้ายเตือนไม่ส่งเสียงดังรบกวนผู้ปฏิบัติงาน จุดเปิดปิดไฟและเครื่องปรับอากาศมีป้ายแสดงเวลาเปิดปิดอย่างชัดเจน มีที่รองรับขยะทั้งภายในและภายนอกอาคารอย่างเพียงพอ เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ยานพาหนะ ภายในหน่วยงานมีสัญลักษณ์แสดงเส้นทางเดินรถ โดยรอบอาคารสำนักงาน ดูแลความสะอาดสวยงามของภูมิทัศน์โดยรอบอย่างสม่ำเสมอ มีสุขนิสัย เพื่อสร้างนิสัยรักความสะอาด เชิญชวนบุคลากรทำความสะอาดโต๊ะทำงานให้อยู่ในสภาพพร้อมปฏิบัติงานเป็นประจำทุกวัน กำหนดบริเวณเขตสูบบุหรี่และห้ามสูบบุหรี่ ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพ และมีตู้ยาประจำสำนักงานสามารถใช้งานได้ตลอดเวลาราชการเพื่อดูแลอาการเจ็บป่วยเบื้องต้นของบุคลากร เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในองค์กร ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการออกกำลังกาย โดยจัดสถานที่ในการออกกำลังกายพร้อมเชิญชวนบุคลากรเล่นกีฬาเพื่อร่างกายที่แข็งแรง ร่วมกิจกรรมการแข่งขันกีฬาขบวนการสหกรณ์ จัดกิจกรรมรดน้ำขอพรผู้อาวุโสเนื่องในวันสงกรานต์ กิจกรรมทอดผ้าป่าสามัคคี กิจกรรมวันรวมน้ำใจสู่กาชาด และการรณรงค์ให้บุคลากรตรวจสุขภาพประจำปี เพื่อให้รู้สภาวะสุขภาพของตน เพราะสุขภาพที่ดีจะส่งผลต่อคุณภาพชีวิตและการปฏิบัติหน้าที่